สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M หรือ Mobile สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M หรือ Mobile สามก๊กสงครามเลือดเดือด นี่ เป็นเกมของมือถือ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้ เราจะมาทำอะไรจะมาบอกว่าถ้าเราอ่ะวิ่งไปตีบอสนะ มันมี กำหนดให้เราตีได้เท่าไหร่ คือมันก็ดีนะ เออเพลินผมก็ลืม ไม่รู้ว่าแต่ก่อนเคยมีป่ะผมน่าจะเล่นไม่ถึงน่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปตีตัวง่ายๆ เพราะว่าพอตีเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็น อ่าบอกว่า คุณ ได้ ใช้ limit อะไรเนี่ยแหละในการล่าบอสอ่ะเต็มหมดแล้ว แต่ก่อนที่จะไปผมก็จะมาบอกแจ้งด้วย คือผมซื้อเน็ตมาหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหม เขาเล่น เห็นเขาบอกไม่อั้น เราก็งงไงว่าไม่อั้นแล้วสิบห้ากิกคืออะไร ก็ ก็คือตอนนี้เครื่องผมอะ แบบว่า ก็พอเล่นได้เนี่ยแหละ เกมเดียวนอกนั้นอะ เข้าอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วคือ ถามว่าจะทำยังไงก็คือถ้าสมมุติผมจะต้องซื้อ เน็ตสองร้อยดีไหม มันสามสิบกิก แต่ผมก็คิดดูแล้วว่า วิดีโอที่ผมจะลงอ่ะ มันมีหลายหลายหลาย หลายคลิปไง เราก็ ถามว่า มันจะ ซื้อสามร้อยดีสามร้อยคือมันจะมี ค่าความเร็วอ่ะ คือมันอยู่ ประมาณ ห้าร้อยกว่าเมกะไบต์มั้ง ผมจำไม่ได้ แล้วคือ คือจริงๆอ่ะ ผมก็ ไม่ไม่ค่อยรู้นะ เพราะว่าของอ่าของถ้าเป็นแบบร้อยห้าสิบกับสองร้อยมันเขียนว่า M อ่า D G S อันเนี้ยไม่รู้ว่าอะไร ผมอ่านไม่ออกด้วย ก็คือเดี๋ยวผมจะเติมแล้วก็ดูแล้วกันเนาะ ว่าจะเอาแบบไหนอะไร แต่ผมว่าน่าจะเติมสามร้อยแล้วจะลองดูว่า มันจะ หลุดไหมอะไรไหมเนี่ย ตัวมันก็จะค้างๆหน่อยนะ เล่นไปเนี่ย อ่ะไปไปเลยไปเลยไปหาดูบอสหาดูบอส แล้วก็เออผมก็คิดนั่งคิดอยู่นะว่าเฮ้ยเราจะขายของดีไหมคือขายอะไรขายอ่า อ่าคัมภีร์เพราะผมก็เล่นไปเราก็เอ้ย ได้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ลูกอย่างครับนี่กลับมาเมืองแรกนะ กลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนเพราะเมื่อกี้นี้ผมเก็บ อ่าน้ำยานะเขาเพิ่ม เอ็ม พี อ่า ทีละเท่าไหร่ทีละไม่เท่าไหร่หรอกนิดเดียว แต่คือผมจะเป็นอ่า ยาไว้ใช้ไงไว้ใช้แบบธรรมดาแล้วเราก็อ่าพูดนี่เลยแล้วกัน เวลาเอาน้ำยาสนับสนุนมาใช้อ่ะ ผมไม่ไม่มีตั้งอะไรทั้งนั้นนะนอกจากมีท่า skill ท่าเดียวนะ ที่ผมใช้นอกจากจะเอาท่าออกไปลุยกับบอสแล้ว เนี่ยผมก็เอาออกมา ผมก็จะเอา อ่าอันนี้ออกมา แค่นั้นเองเห็นป่ะเสียงที่มันปิ้ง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 อ่ะเนี่ยมันเติมอยู่นะเห็นป่ะมันเติมไปเรื่อยๆอันนี้เอามาให้ดู เนี่ยผมต้องเอาออกนะมันถึงจะหยุด เอาออกยังไงอ่ะอ่ะ ก็เนี่ยไม่ไม่เติมอะไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าลดไปหกสิบ ฝั่ง เอช พี อ่ะ ผมก็มีอะไรอย่างหนึ่งก็คืออ่า ยาอย่างอื่นแต่ผมว่าไม่ใช้ยาที่มันแพงนะ ผมก็ยังเก็บไว้เพราะตอนหลังก็เพิ่งจะรู้ไง เออ อ่ะยาแพงๆก็คือ ยาที่เราได้จากทำ quest อะไรอย่างเงี้ย มันถึงอ่าล็อกกุญแจไว้อะ คือเกมนี้มันก็มี ความน่าเบื่อหน่อย แต่ก็ดีแล้วน่ะ บางทีเขาอ่า อาจจะ เรา ได้พักมั่งอะไรมั่งนะอันนี้ก็มาดูเรื่อง อ่า ตัวละครเราเดี๋ยวดูนะอ่า ทีมนะตีแต่ถ้ามันตายนะปุ๊บ มันจะขึ้น ยาวๆเลยให้ดู เนี่ยเห็นป่ะ ขึ้นเวลาเก้าโมงอะไรสักอย่าง ผมไม่ดู นั้นก็ต่อไปก็ไปอีก ไปอีก ไปอีก ขอ นี่เวลาวิธีไปก็จิ้มนิ้วแล้วก็หาแค่นั้นเอง แล้วทำไมต้องมาพวกอ่อนๆอย่างนี้ ก็คือมันตายง่ายไง คือเราจะได้แบบพูดง่ายๆอะไรง่ายๆ คือไม่ไม่ไม่ตีนะครับ เพราะว่าให้คนอื่นเขาตี คือไม่น่าล่ะทำไมคน คนเขาเล่นเกมแล้วแบบ เออ คนมันหายไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนบางคนแบบมาตีแล้ว อ่า ลิมิตมันเต็ม เขาก็เลยไปเวลไปอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็พัก แต่ถ้าเป็นผมจะเล่นต่อ แต่คือเล่นไปในทางทางที่เราต้องการเก็บซาเปา เราก็เก็บซาเปาเป็นหมื่นลูกเลย อะไรอย่างเงี้ย ผมขี้งก ขี้งก แต่เดี๋ยวไว้ไว้ข้างหน้าก่อนว่า เฮ้ย เราจะขายของดีไหม อะไรดีไหม มันต้องดูอีกที แล้วตอนนี้ก็เปิดขึ้นยาก เห็นป่ะ ต้องเก้าโมงทุกวันพฤหัสก็คือหนึ่งสัปดาห์ อ่า โห ตั้งหลายวันเหมือนกันนี่ โธ่ ก็ไม่เป็นไร อ่า วิ่งวิ่ง เดี๋ยวไปให้ดูใหม่ ให้ดูใหม่ คือเกมนี้มันก็เหมือน อ่า แลนเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมี อ่า ตรง ตรงที่วาร์ปแบบเรา อ่ะ เอา อ่า อยู่ไหนวะ ซื้อของ เดี๋ยวก่อน อ่า เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน นี่มันมีหนัง อ่า ของที่ขายอ่ะ มันซื้อมา มันก็จะ อ่า ไว้วาร์ปได้นะ เนี่ย ซื้อโดยใช้เงิน เงินอ่ะ เงิน อ่า เหรียญเนี่ย สีเหลืองกับสีขาวเนี่ย เราใช้แต่สีขาวนะ เอา เข้าอีกแล้ว เออ อยู่เฉยที่ร้านค้าสามก๊ก แล้วเข้าตำลึงเงิน นี่ ของพวกนี้นะครับ เห็นป่ะ อันเนี้ยสามารถ ตั้งพิกัด แผนที่ก็คือเนี่ยตั้งพิกัดแล้วก็วาร์ปไปวาร์ปมาอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไปยังพิกัด ที่บันทึกไว้เนี่ย อย่างเงี้ยเหมือนกันถ้าเราชอบอ่าตีบอสอย่างเดียวคือผมอะคิดเวลาว่าถ้าเราตีบอสอย่างเดียว เราจะไปยังไงแล้วคือถ้าเราตัวเราอ่ะ อ่า ติดว่าเออมันตีบอสแล้วอ่า เราต้อง หมดอ่า limit ของเราอ่ะ เราจะทำอะไร ผมก็เลยมาบอกนะแค่แค่วันนี้คืออ่า เรื่องที่ว่า ตีแล้วของมันไม่ไม่ขอบไม่ drop นะเนี่ยเดี๋ยวดูนะ ไม่มีอะไรเลยนะเห็นป่ะไม่มี drop ของไม่อะไรเลยนะ อ่าไปไปตัวไปตัว อ่าเดี๋ยวให้ดูตีเนี่ย ของมันต้องเด้งใช่ไหมล่ะ มันไม่มีเลย แล้วเดี๋ยวผมจะเติมสองร้อยหรือสามร้อยหรืออะไรมันก็แล้วแต่อ่าเดือนนะว่าอ่าเรา มี อ่า คลิปอัดไว้เยอะหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะสามร้อยแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่า มันจะ ดีเหมือนตอนที่เรา เล่นแต่ก่อนเปล่าคือ มันเล่นแบบอ่าติดติดที่บ้านแต่ตอนนี้เราจะต้อง อ่า เล่นแบบ อ่าใช้เน็ตมือถืออย่างเดียวอ่ะ แต่ตอนนี้ที่เล่นอยู่ก็คือเน็ตมือถือมันหมดหมดเหมือนกันมันมีเห็นมี อ่าให้ให้เราเล่น ได้หกสิบสี่ ไม่รู้เรียกหกสิบสี่หรืออะไร ผมก็ไม่เก่งนะไอ้เรื่องแบบ อ่านู่นนี่นั่นไอ้เกี่ยวคอมพิวเตอร์มันไม่รู้หมดหรอก เนี่ยถ้า อ่าเน็ตเรามันหลุดออกไปแล้วเราจะเข้ามาอีก ผมก็ต้อง วัดดวงว่าเฮ้ยมันจะเข้าได้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปเอาไอ้นี่ เอาไอ้นี่เลย เอ่อ กล่องนี่ อ่า อะไรนะ เบี้ย เบี้ยทหาร เบี้ยรายวัน คือมันกล่องนี้มันจะสุ่มอะ ว่ามันจะได้เป็นยาประเภทไหนมั้ง ของก็เก็บมาเยอะแล้ว แล้วก็คัมภีร์เหรอ เออ ลืมเอาให้ดู ผมมีอยู่สามเล่ม มันเป็น อ่า คัมภีร์ อ่า เพิ่ม Attack เออ เพิ่ม Attack ถามว่า เอ้ย เนี่ย Attack หาง่ายเหรอ ไม่ใช่นะ คือมันก็อยู่ที่ดวงแหละ ไปตีมันบ่อย ตีตรงนู้นตรงนี้ ผมเลยได้มาสามเล่มไงฟุก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาทิตย์หนึ่ง แล้วมันมี อ่า จำกัดว่าตีมอนเท่าไหร่ ผมไม่อยากให้มันแบบเปลืองตา อ่า ตีมอนเราฟรีๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตี ดูนะ เห็นป่ะ รีเซ็ตเครื่อง เก้าโมง อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันพฤหัส ลองคิดดูวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสโหยตั้งสี่วัน โอเค ผมคงจะไม่มีอะไรคุยแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และเจอกัน